สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาพ้ออีกแล้วนะครับมื้อนี้ได้ซุปหน่อไม้กับปิ้งหม่ำแล้วก็ไอ้ ซี้นหมูแดดเดียวทอดมาเด้อครับแซ่บๆนำกันโอ้เสียงเป็นใหญ่ๆจังไดบุคือสิเป็นหวัดนี่
แซ่บๆกันครับ
<laughs> อากาศมันเย็นเนาะ เริ่มเย็นลงมาอีกแล้ว เริ่มหนาวมันขึ้นหนาวหนาวเลย
อืม ครับ
อืม
อืม ปิ้งหม่ำ
แซ่บ แซ่บซุปหน่อไม้เลย
อืม ทั้งอยากเขาพร้อม
อืม พี่ผักกะลายัง ผักแพรว ขาดหินก็มีเพียงนี่ ซี้นหลอดเฮ็ดเองเลยซี้นแห้ง <laughs> ซี้นแดดเดียว หมูแดดเดียว
อืม
แซ่บเนาะ
ครับ
เห็นว่ามันหนาวมันฮอด11 12มาเลย เริ่มลมหนาวมาอีกรอบหนึ่ง อากาศเปลี่ยนร่างกายปรับตัวบ่ทัน เว้าเสียง ดังเสียงอันนี้เลยเสียงแตกเลย
เดี๋ยวเปลือง
เจ็บคอแม่นเสียง เสียงเด็กน้อยบ้านข้างๆ <laughs> เด็กน้อยหลายซอยนี่
นอนเรียนกัน
<laughs> ยังไม่ซิมอยู่ ใส่กรอก อืม แซ่บแซ่บ
แซ่บไปแล้วไส้กรอก
อืม
กินแบบเนี้ยมันจะกินข้าวหลาย มันรู้ประมาณเนี้ย
อืม ม่วนใส่ม่วนใส่เลยนี่
อืม อืม
อืมเติมข้าวบ่
ครับ ผมไม่เติม
แซ่บเนาะ บ่สมหม่ำกำลังพอดี
ครับ พอดีแซ่บ
อืม หลายร้านเนาะหม่ำ ต้องเลือกร้านดีๆเด้ร้านเคยกินร้านบ่เคยกินบ่กล้าจอดซื้อหรอก
ร้านบ่แซ่บ
อืม หม่ำมาแต่เมืองพล พากันแวะจอดซื้อ แต่ละร้านรสชาติก็บ่คือกัน บางร้านใส่ข้าวคั่วหลาย
แล้วแต่ร้าน
<laughs> แล้วแต่ผู้มักพร้อมล่ะบ่ คุยกับเฟรมนี่
ครับ
เข้ากันอยู่เด้ผักแพรวนั่น กับซุปหน่อไม้ มันหอม เนียนเด้อ
อืม
แซ่บหวาน <laughs> แซ่บแท้
นั่น
มามื้อนี้คือส่ง ตาปิดๆแบบเฟซ <laughs> พ่ออ้วนขึ้นบ่เบิ่งมันไกลๆขึ้นเด้นี่
น่าสิแม่นเพราะน้ำหนักขึ้น
แต่น้ำหนักก็ บ่ขึ้นปานใดเด้อมาสั่งก่อนมันขึ้น2โล สงสัยมันอ้วนขึ้นละ กินดีกินดีอยู่ดีเนาะไป <laughs> เอาเลยครับ ปีใหม่สวัสดีปีใหม่ ผู้ใด อันนี้ก็ขอให้ร่ำให้รวยเด้อปีใหม่ล่ะครับไปมื้อนี้ก็ เพจแม่นิ่มก็ขอตัวลาไปก่อนไปพร้อมมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ